เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสนกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จตามลำดับนะครับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้นะครับก็มีอยู่ 12 ข้อย่อยนะก็คือให้เอาประพจน์เนี่ยมา เข้ากับตัวเชื่อมประพจน์นะครับ สร้างเป็น ประพจน์ที่ มีมากกว่า 1 ประพจน์เชื่อมกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็ทำยังไงครับเราก็จัดการนะ ลองดูข้อที่ 1 ก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ ต้องโน้ตไว้นิดนึงว่าโจทย์บอกว่า P เนี่ยนะให้ค่าความจริงเป็นจริงส่วน Q เนี่ยนะให้ค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูข้อ 1 ครับ ข้อ1เนี่ยมันคือนิเสธของ P มันก็หมายความว่ามันคือนิเสธของP ก็คือมีค่าความจริงเป็นจริงนะนิเสธของจริงก็แสดงว่ามันก็คือเท็จถูกปะ นิเสธของจริงก็คือตรงกันข้ามกับจริงอ่ะมันก็คือเท็จเพราะฉะนั้นข้อ 1 เราก็ตอบ เท็จครับ สัญลักษณ์นิดนึงนะลืมบอกไปว่าสัญลักษณ์ที่เราใช้เนี่ย T ตัว T หมายถึง จริงนะครับ true ส่วน F หมายถึงเท็จ false นะครับเขียนไว้ให้นิดหนึ่ง อันนี้จริงอันนี้เท็จเพราะเรามักจะใช้สัญลักษณ์น่าจะได้ไม่ต้องเขียนยาว นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นต่อเลยครับข้อที่ 2 นิเสธของ Q นะนิเสธของ Q มันก็คือนิเสธของ Q เป็นอะไรครับ Q เป็น S เป็น F นะนิเสธของ F ก็ คือ ตรงกันข้ามกับเท็จก็คือจริงนะเพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ก็ตอบจริง เห็นไหมไม่ยากนะครับข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ยังไงครับมันคือ P เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ นะกับ Q นะครับP กับ Q P เป็นจริงและ Q เป็น F T กับ F เชื่อมด้วยและได้เลยครับมันก็จะได้เป็น F ได้เป็นเท็จนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อ 3 ก็ตอบ F โอเคนะ ข้อ 4ทีนี้เราต้อง อันนี้หมายความว่าเราเชื่อมประพจน์เป็นแล้วนะที่จะทำโจทย์พวกนี้ได้เนี่ยเราต้องรู้นิดนึงนะว่าการเชื่อมด้วยและเนี่ยถ้ามันมีเท็จแค่ อันเดียวมันจะกลายเป็นเท็จทันที การเชื่อมด้วยหรือถ้ามีจริงแค่อันเดียวจะกลายเป็นจริงทันที เชื่อมด้วยถ้าแล้วนะ เป็นจริงหมดยกเว้นเหตุการณ์เดียวคือ หน้าจริงหลังเท็จ นะครับ นอกนั้นเป็นจริงหมดนะครับ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อนะครับ มันจะเป็นจริงเมื่อหน้ากับหลังเหมือนกัน แต่จะเป็นเท็จถ้าหน้ากับหลังต่างกัน ประมาณนี้นะวิธีจำ ต้องไปเราก็ไปทบทวนเนื้อหากันก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก่อนจะมาทำโจทย์ ไม่งั้นเดี๋ยวตามไม่ทันว่ามันมาจากไหนนะและจริงและจริงอะไรพวกนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปมันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับเราต้องกลับไปดูเนื้อหา นะครับแต่เราไม่เอาเนื้อหามาสอนแล้วนะ <laughs> ตอนนี้สอนวิธีทำโจทย์นะครับย้อนไปเนื้อหามันจะยาวเอานะครับอ่ะมาที่ข้อ 4 P หรือ Q P หรือ Q คืออะไรครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ นะเพราะฉะนั้น P กับ Q จริงกับเท็จเชื่อมด้วยหรือได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็นจริงนะเพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ตอบจริงนั่นเอง นี่ตอบเท็จ โอเคอ่ะต่อกันที่ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 มัน ถ้า P แล้ว Q มันก็คือ นะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะเชื่อมด้วย ถ้าแล้วนะครับ ถ้าหน้าจริงหลังเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วให้ผลลัพธ์เป็นเท็จครับนี่เป็น F นะให้ผลลัพธ์เป็นเท็จเพราะฉะนั้นข้อ 5 ตอบเท็จ ข้อที่ 6 นะครับเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ นะ P ก็ต่อเมื่อ Q นะครับP เป็นจริงนะเชื่อมด้วย ก็ต่อเมื่อ Q เป็นเท็จ นะหน้าจริงหลังเท็จเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ นะเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อถ้าหน้ากับหลังไม่เหมือนกันจะกลายเป็นเท็จทันทีเพราะฉะนั้นข้อ 6 ก็ตอบเท็จ ข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 มันคือ P และนิเสธ Q มันก็ P คือจริง นิเสธ Q คือเท็จ นิเสธของ f มันก็จะได้เป็นจริงนะครับ กลายเป็น t จริงและจริงเชื่อมด้วยและก็กลายเป็นจริงนะจริงทั้งคู่เชื่อมด้วยและก็ได้ผลลัพธ์เป็นจริง ข้อที่ 7 ก็ตอบจริง ข้อที่ 8 ครับ นิเสธของ P หรือ Q ก็ได้เป็นนิเสธ P มันเป็นจริง Q มันเป็นเท็จ นิเสธของจริงก็จะกลายเป็นเท็จตัวเนี้ยนะกลายเป็นเท็จ เท็จ กับเท็จเชื่อมด้วยหรือได้ผลลัพธ์เป็นเท็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ 8 ก็ตอบเท็จครับ โอเค ต่อกันที่ข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 นิเสธของ P นิเสธของ Q นิเสธของ P ก็เป็น จริง นิเสธของจริงนะครับ และนิเสธของ Q Q เนี่ยคือเท็จ นิเสธของจริงก็ได้เป็นเท็จ นิเสธของเท็จก็ได้เป็นจริง เท็จและจริงเท็จจริงเชื่อมด้วยและก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท็จ ข้อ 9 ก็ตอบเท็จนะครับ ต่อกันที่ข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 10 นิเสธของ P หรือ Q ได้อะไรครับ เราก็จะได้ว่า นิเสธของ P เนี่ยเป็นจริงแทนจริงลงไป Q เนี่ยเป็นเท็จแทนเท็จลงไป หรือ นิเสธของเท็จก็ได้เป็นจริง นะจริงหรือจริงมันก็จริงจริงเชื่อมด้วยหรือก็จะได้เป็นจริง นะครับนิเสธของจริงก็จะได้เป็นเท็จเพราะฉะนั้นข้อ 10 สุดท้ายแล้วตอบเท็จนั่นเอง โอเคนะ ข้อ 11 นะครับ P ตัวนี้คือจริง Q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  มันคือเท็จแทนเท็จไปเลย Q มันคือจริงP มันคือจริง Q คือเท็จโอเค ลองจัดการในวงเล็บก่อน F กับ T เท็จจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าเท็จหลังจริงได้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับหน้าเท็จหลังจริงได้ผลลัพธ์เป็นจริง ไม่ต้องเขียนวงเล็บก็ได้ สุดท้ายกลายเป็นว่า T เชื่อมด้วยถ้าแล้วเฮ้ยไม่ใช่เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับ T จริงจริงเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อได้ผลลัพธ์เป็นจริงนะเพราะฉะนั้นข้อ11ก็จะได้จริงนั่นเองนะครับ สุดท้ายกันที่ข้อ12ครับ ข้อ12 P มันคือจริง Q มันคือเท็จ ไม่พอดูข้อ12ด้านล่างดีกว่านะ ด้านล่างน่าจะพอ มัน2บรรทัดแล้วมันดูยากนะเอาใหม่นะ เดี๋ยว ข้อ12นี่นะ ได้เป็นไรครับ นิเสธ P คือจริง Q คือเท็จ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว P คือจริง และ Q คือเท็จ นิเสธของ T ก็จะกลายเป็น F นิเสธของ F ก็กลายเป็น T ได้อย่างนี้ครับ F F F ทั้งคู่เชื่อมด้วยหรือได้ผลลัพธ์เป็น F T T ทั้งคู่เชื่อมด้วยและก็ได้ผลลัพธ์เป็น T อันนี้ก็กลายเป็น T ก็จะได้ F กับ T เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อหน้าเท็จหลังจริงได้ผลลัพธ์เป็นจริงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่12ตอบจริง โอเคก็ได้จบนะ12ข้อได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะ